ใครที่เงินในบัญชีเหลือน้อยและไม่อยากให้คนที่ต่อแถวข้างหลังมองเห็นยอดเงินคงเหลือในบัญชีของเราแนะนำให้ต้องใช้เลยฟิล์มกันเผือกอันนี้
แนะ
เพราะฟิล์มอันนี้จะสามารถมองได้ในมุมฉาก เก้าสิบ องศาระหว่างสายตาของเราและก็หน้าจอเท่านั้นสายตาคนรอบข้างก็ไม่สามารถมองเห็นหน้าจอของเราเลย
ระหว่าง ส่วน
ทุกคนคิดว่าดีไหมสามารถซื้อมาติดได้ด้วยตัวเองง่ายๆ เพราะเขาจะมีบล็อกหน้าจอมือถือมาให้เลือกตามรุ่นและยี่ห้อมาให้เลยอุปกรณ์ติดตั้งก็ให้มาครบผ้าเช็ดกันรอยกระดาษเปียกแล้วก็สติกเกอร์แถบเศษฝุ่นวิธีการติดตั้งขั้นตอนแรกก็ให้ลอกฟิล์มของเก่าออกจากนั้นก็ให้ใช้กระดาษเปียกเช็ดทำความสะอาดและเช็ดต่อด้วยผ้ากันรอยจากนั้นถ้าเห็นว่ายังมีเศษฝุ่นหลงเหลืออยู่
ตรง อุป มี วิธี จาก และ จาก
ก็ให้ใช้สติกเกอร์แถบเศษฝุ่นออกเมื่อหน้าจอสะอาดแล้วก็ให้นำบล็อกฟิล์มมาวางจะต้องลอกสติกเกอร์ใสออกก่อน
ก็ เมื่อ โดย
และนำบล็อกกดลงวางบนหน้าจอมือถือให้พอดีจากนั้นก็ใช้มือรีดฟิล์มตามแนวลูกศรสีเหลืองสติกเกอร์รูปลูกศรออกสติกเกอร์ป้องกันหน้าฟิล์มออกเช็ดทำความสะอาดหน้าฟิล์มเกิดว่ายังมีฟองอากาศเหลืออยู่ให้ทำการไล่ฟองอากาศออกโดยการรีดหน้าฟิล์มหรือยกฟิล์มขึ้นและวางลงอีกครั้งอย่างเบามือ
จาก ดึง แกะ เช็ด ถ้าเกิด ก็ หรือ
แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อย
แค่
คนข้างๆก็ไม่สามารถมองเห็นหน้าจอมือถือของเราแล้ว ราคาไม่ถึงหนึ่งแบงค์แดงถูกกว่าไปที่ร้านเยอะทิ้งไว้ให้มุมซ้ายล่างนะครับ
พิกัด